3A ไก่ย่าง5ดาววันนี้ขึ้นตบเด็กครับเจอกับกล้าศึกเพชรจินดาหรือว่าจะโดนเด็กตบก็ไม่รู้แหละ 3A นี่จากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ครับวัย32 ปีกล้าศึกเพชรจินดาจากจังหวัดลพบุรีครับกำลังหนุ่มกำลังสดห้าวหาญเหลือเกินนะครับ สะกด คำว่าแพ้ไม่เป็นมาหลายไฟติดแล้วนะครับเอาชนะพลังทิพย์สสวิทูลนามบุตรนะครับชนะวันชนะอบุญช่วยแล้วมาชนะน็อกยก3ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยครับฟอร์มนี่แจ่มเหลือเกินครับวันนี้เจอกับ 3A ที่ชนะน็อกยก4เดชศักดามาแล้วมาแพ้น็อกยกแรกครับพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับเจอเตะก้านคอครับ 3A และไปชกมวยรอบชนะเพชรสองคมมาที่สงขลาครับ แข้งซ้ายกำปั้นซ้ายแม่วางแข้งซ้ายครับปล่อยตัวยก3มาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ 3A ต่อ 5-2 ครับ แข้งซ้ายคืนด้วยแข้งซ้ายครับ 3A ครับ แข้งซ้ายของกล้าศึก สายไฟลามทุ่งนะครับ 3A สีเสื้อเดิมก็คือทอรัตนเกียรตินะครับเปลี่ยนเป็นไก่ย่าง5ดาวเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วครับ กรรมการนิพันธ์โทขวัญรัตนลังสีครับนักมวยค่าตัวเงินแสนมาอย่างยาวนานเลยนะครับ 3A ครับ ตัดล่างเราขึ้นบนวางแข้งซ้ายครับเจอกำปั้นเอาละครับใช้ความหนุ่มความสดบดเข้าไปครับมีหมัดมาครับกล้าศึกฟันศอกขวาครับเจอเข่าซ้ายของ 3A แม่ฟันศอกซ้าย กำปั้นมาเจอศอกซ้าย 3A อีกแล้วครับเจอเข่าขวาครับงัดศอกครับโอ้โหฟันศอกแทงเข่างัดศอกขวาแทงเข่าขวาครับ 3A กล้าศึกโหตีเข่าขวาอีกแล้วครับกำปั้นซ้ายมาเจอแข้งซ้ายคืนกำปั้นซ้ายของกล้าศึก อยู่ไม่อยู่ครับถ้าเกิดไม่อยู่อ้าวงัดศอกซ้ายครับ กองเชียร์น้ำเงินโบกให้เดินครับแลกกันมันหยดติ๋งติ๋งครับบรรยายไม่ทันครับ แทงเข่าซ้ายครับ 3A ฟันศอกซ้ายครับกล้าศึก ทีมฮะแทงเข่าขวาครับวางแข้งซ้ายไม่ถึงครับ เอาแบบ 3A หายใจไม่ทันแล้วครับ โอ้เจอศอกซ้ายนี่นะครับแตกเลยครับกล้าศึกครับ แต่ว่าไม่สนครับเดินชนเข้าไปครับหัวทิ่มหัวตำครับหลุดออกไปนอกเชือกกรรมการมาแยกไว้ก่อน ความหนุ่มความสดครับของกล้าศึกวันนี้ยังไงครับ 3A ยุบหรือเปล่าครับกำปั้นซ้าย กำปั้นซ้ายเอาโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับแต่ว่ากำปั้นนี้โดนครับแข้งซ้ายเกี่ยวได้แล้วก็แหมต้องทิ้งตัวไปก่อนครับ เดินต่อครับกล้าศึกตั้งใจมากครับเด็กตั้งใจครับ เอาแทงเข่าซ้ายครับ 3A เจอเข่าขวาของกล้าศึก เอาศอกกับเข่าครับ เดินต่อครับ แทงเข่าขวาครับกล้าศึกเจอเข่าขวาของ 3A ครับกล้าศึกแทงเข่าขวาครับ 3A ตีเข่าซ้ายครับ ยังครับยังไม่หยุดครับกล้าศึกครับโอ้โหเดินได้ตลอดจริงๆครับถีบขวาไว้ครับ 3A ติดเบรกเอาเจอแข้งซ้ายของกล้าศึก ฟันศอกมาครับ 3A กำปั้นครับกำปั้นกล้าศึกมาครับโอ้ดักแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาโต้ โอ้แต่เดินงุ่มง่ามไปหน่อยครับกล้าศึกครับ เช็ดเลือดอ้าวมีจิ้มหมัดล่างแล้วก็สลับบนครับ โดนท้องเป็นยังไงครับ 3A โดนท้องเป็นยังไงครับแต่ว่านี่กำปั้นพอต่อยใบหน้าทีไรนี่ 3A แกบล็อกคางไม่ได้หมดเลยครับ ประสบการณ์มวยแหละครับ32 ปีนี้เจอมาทุกอย่างแล้วครับ 3A ครับ อยู่ในช่วงที่เรียกว่าดีที่สุดในชีวิตก็เมื่อ ย้อนหลังไป 2-5 ปีที่ผ่านมานี่คือ ระยะเวลาในการ ยืนระยะของ 3A นี่นานมากครับ อายุ 25 ถึง 31 ปีนี้โอ้โหเป็นช่วงเวลาทองของ 3A เลยนะครับ ใครก็ได้เลียงหน้ามาเลยครับ ยกที่ 4 ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ 3A ต่อ 4-1 ไปเลย กล้าศึกต้องไม่ท้อครับ ท้อเอาไว้ให้ลิงถือครับเพราะฉะนั้นเดินชนเข้าไปครับวางแข้งซ้ายครับ 3A เกี่ยวได้ขึ้นด้วยแข้งซ้ายครับ ซ้ายเจอซ้ายครับต่อยลำตัวก่อนครับ 3A ถีบขวาไว้ แม่ต่อยซ้ายลำตัวครับงัดศอกซ้ายครับแม่แข้งซ้ายของ 3A ไม่ถึง กล้าศึกเดินชนเข้าไปครับ ถ้าเกิด 3A หมดก็จบข่าวแล้วครับ เรียกว่าภาคนี้นี่ คงลำบากแล้วครับ เพราะว่าน้องๆนักมวยก็จะไม่กลัวนะครับเด็กรุ่นหลัง แต่ถ้าเกิดติดเบรกทางด้านของกล้าศึกไม่ได้ความมั่นอกมั่นใจครับแน่นอนว่าต้องอยู่ที่ 3A แน่นอนครับในวัย32 ปีครับ นี่เป็นเศรษฐีมวยไทยคนหนึ่งเลยนะครับอ้าวแข้งแรกแข้ง รู้จักเก็บรู้จักใช้ครับ 3A ตั้งแขนไว้ดึงมาเจอเข่าซ้ายของกล้าศึก 3A ตีขึ้นไม่ได้ ลุยต่อครับกล้าศึกครับกระแทกหมัดขวาแทงเข่าขวา ดักแทงเข่าฟันศอกซ้ายครับ 3A ครับ แทงเข่าขวาไปครับตัดล่างแล้วก็กำปั้นโอ้โหแข้งซ้ายครับ เจอกำปั้นคืนแทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายครับ ลุยต่อครับ ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับ ขวางไว้พลิกมาวางแทงเข่าซ้ายเจอเข่าซ้ายของกล้าศึก ฟันศอกซ้ายครับ 3A ครับโอ้แกไปเปิดหน้าด้วยครับกล้าศึกครับ คือมือขวาตกตลอดแหละครับแล้วก็เจอศอกซ้ายของ 3A ครับ โดนไปที่เดิมบ่อยๆนี่โอ้โหนี่ตาชักจะเริ่มปิดแล้ว ไอ้กองเชียร์นี่ก็บอกให้เดินอย่างเดียวครับเอาฟันศอกซ้ายครับกล้าศึกไม่เดินก็ไม่ได้ครับเอาได้เหมือนกันครับได้กำปั้นซ้ายครับตามด้วยแข้งโอ้โห 3A ก็แข้งซ้ายมาครับกล้าศึกแข้งซ้าย เอาเจอศอกซ้ายอีกแล้วครับพยายามต่อยคืนงานศอกซ้ายครับ 3A โอ้โหเลือกออกครับเลือกออกครับฟันศอกแทงเข่าครับ ชุดใหญ่ครับกำปั้นซ้ายครับแข้งซ้ายครับโอ้โหชุดนี้ครับ เอาเจอศอกอีกแล้วครับ นี่แหละครับ มวยเงินแสนครับ ต้องมีจังหวะขู่คู่ต่อสู้ครับทำได้ทำครับแล้วก็ฉายเป็นชุด โอ้โหแล้วกล้าศึกหยุดไปเลยครับเอาแข้งซ้ายครับ 3A ครับกล้าศึกคืนมาวางแข้งซ้ายครับ โอ้โหหยุดไปเลยครับกล้าศึกครับ แข้งซ้ายครับ 3A ครับ โอ้โหมันครับ ดร.พงษ์นี่ชูกำปั้นเลยครับ ทำได้ดีมากครับ โอ้โหยับเลยครับกล้าศึกเพชรจินดาครับ หมดยก4ครับ นี่แหละครับนักมวยดาวรุ่งหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแสงมณีบางพลีน้อย กล้าศึก หรือใครต่อใครอีกหลายคนครับ กำลังรุ่งกำลังแรงขึ้นมานี่โอ้โหแล้วเจอ 3A ครับโอ้โหไม่ใช่สะพานผุๆนะครับ 3A นี่ก็เป็นอีกไฟหนึ่งที่ทำโอ้โหฟันศอกซ้าย โอ้ ดูก็ตาปิดไปเลยครับ แล้วก็กองเชียร์บอกให้หยุดเลยครับ โอ้โหกองเชียร์บอกให้หยุดเลยครับไม่ต้องทำน้องแล้วครับน้องเจ็บแล้วครับ โอ้ต้องชมเลยนะครับกล้าศึกวันนี้นี่ต้องชมไปทางด้านของพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาด้วยครับ กล้าให้กล้าศึกนี่มาต่อยกับ 3A ครับ124 ปอนด์อยู่ที่ 3A 126 ปอนด์อยู่ที่กล้าศึกนะครับ ถ้าเกิดจะต่อยกับ 3A นี่ต้องบีบน้ำหนัก 3A มากกว่านี้ครับ แต่ก็ถือว่าจบลงอย่างสวยงามฮะ ทั้งพี่ทั้งน้องครับกล้าศึกไม่ชนะก็จริงนะครับแต่ว่าได้ใจแฟนมวยครับ ต่อยสนุกถูกใจคนดูครับ นี่เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทย126 ปอนด์นะครับก็เลยมีการประกาศคะแนนครับแล้วก็ 3A ชนะไปเอกฉันท์นะครับ49-47 จากบุญภาปรากฏผลและอนันต์เปี่ยมสุคนและสุภาพบุญรอดให้50-47แล้วก็มีการคาดเข็มขัดนะครับป้องกันแชมป์126 ปอนด์ประเทศไทยไว้ได้สำเร็จครับทางด้านของ 3A ครับ32ยังแจ๋วว่าอย่างนั้น